กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้อง พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้น้องนัดกำลังสิลงไปเกี่ยวเขาเนาะ เกี่ยวเขายามแลงพี่น้องเอ้ยแต่ว่า แสงแดดนะฮ้อนหลาย ตอนนี้พนักอันผู้ที่เพิ่นเกี่ยวเขาเพิ่นกับ ไปเศร้าห่มบ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แดดกระเดียกกระดอเนาะ แดดเรียรอพี่น้องอยู่หน้าแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ อยู่หน้าแม่น้องแก้มบุ๋มอยู่บ้าน คำแสนไซหรือว่าบ้านน้องกุงเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิมาเกี่ยวเขานาปังพี่น้องเอ้ย ซุกเบิดทงเลยพี่น้อง แม่นเบิดเลย แต่ทั้งนี้กะ ซุก เพื่อสิแล้วบ่แม่นของง่ายพี่น้อง แต่ตอนนี้แดดมาแห้งเลยพี่น้องเอ้ย แดดน่ะแบบบ่มีลมเลยแบบเงียบสงัดเลยบรรยากาศแบบอุ้ยอบอ้าวพี่น้อง อบอ้าวอเรียรอ <laughs> ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นกำลังเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ แม่แก้มบุ๋มกำลังเกี่ยวเขาตอนนี้ คิดว่าอย่างน้ำเกี่ยวเนาะปีนี้เกี่ยวแบบแห้งๆเลยเนาะ ยังลอย งูกินเขียด โอ้ถ่วงไปตาตื่นตาตกใจแท้ๆ ถ่วงไปตาตกใจขนาด
สบายดีพี่น้อง แดดแห้งพี่น้องเอ้ย
แดดอเลียโล ทางนั้นก็สิเป็นน้องตาลเนาะน้องตาลเกี่ยวเขาทางนั้น
เขาส้มแต่ว่าน้อยเนาะ
เขาห่วงน้อยเนาะ
เขาตะกร้า
เขาตะกะเขา
เขาเกี่ยวบ่ไปบ่มา
ไปว่าว่านกะอะไรบ่ได้ลกไปดำพี่น้องปล่อยให้เป็นแบบ
แม่น ตัดหญ้าโซ่เนาะ
เขาอันนี้เลย แม่นเพิ่นดำหน้าบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ลกออกดำเลย ปีหน้านี่เพิ่นว่าสิหว่านเอาหว่านก็คือสิได้ดอกหน้าแบบว่าน้ำอยู่นะพี่น้อง
แม่นที่ว่านะพี่น้อง
น้ำอยู่น้ำบ่ขาด เพิ่นมีน้องใหญ่แล้วมันน้ำบ่อึดบ่อยาก คือทางบ้านเฮาน่ะปลูกหยังก็บ่ได้ดอกพี่น้องแป๊บเดียวมันก็บก พายบ่ใหญ่เนาะ คือ FC เพิ่นว่าทางลาวแบบบ่ได้ปลูกข้าวโพดบ่คือปลูกแต่มันอหย่างประมาณนี้ข้าวโพดบ่แพงบ่แพงข้าวโพดนะพี่น้อง สองหมากนั่น เดี๋ยวนี้เขาเจ้าขายบ่แม่นสองหมาก10,000แล้วบ่
ต้องหา
สองหมากหาบ่สองหมาก20 บาทพี่น้อง สองหมาก20 บาทแล้วได้เดือน บ่ฮอดกันยังหน่อยๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้าวโพดเนี่ยมันต้องใส่แบบน้ำลายเด้อพี่น้อง ต้องใส่น้ำตลอด คือแม่อาเนยปลูกปีที่แล้วนี่ปลูกข้าวโพดอันไห่หนึ่งบ่ ไห่หน้าหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่พอเนาะเกือบบ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย น้ำเบิดปลาเนาะ ซาใจไผก็อยากปลูกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้ำบ่หลาย ก็เลยปลูกบ่ได้เนาะข้าวโพดเนาะปลูกมันยังว่าปลูกปลาไว้ซื่อๆพี่น้องเกี่ยวข้าวนำกันเด้อจ้า บรรยากาศแดดร้ายพี่น้องเอ้ย เขาบ่ได้ตั้งใจว่าจะมาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นดอกพี่น้องเขาตั้งใจว่าเอาแนวกินมาส่งซื่อๆ
แม่น
ก็เลยใส่เสื้อสีขาวมายามมันถือเสื้อก็บ่เห็น นกกินบ่นี่
นกกินบาวบดบอก
โอ้
กำลังเกี่ยวข้าวปะลุง
ย
แต่มันเบิดเท่าไรสอดบ่นก
นกกินพี่น้องเอ้ย
ไปทางหน้าก็สิเป็นเนาะน้องตาลเนาะปะลุง เกี่ยวข้าว ทางผู้ก็สิเป็นเข้าเจ้าเนาะเกี่ยวข้าวเนาะปะลุง มาทางนี้ก็
น้อย ลงมาถ่ายใกล้ๆนะเอาหนาปุ๊บ
ส่งกำลังใจมาหลายๆเลยเด้อจ้า เมื่อยแห้งหลายลมสิจับแดดสิจับ ต้องได้หื้อน้ำได้ในยานฝนตกมันแดดสวัสดนี่
เอาบ่ใส่ผ้ามือก็ได้เด้อ ข้าวเพิ่นกระนกกินเบิดพี่น้อง
มาวัดบอด
นกกินเบิดเบาเบิดข้าวก็ได้
มาเตี้ยจะมาทางนี้เด้อ
แหมนาเขาใส่ผ้าปิดปากเลยพี่น้องเด้อ
อันนั้นก็สิเป็นผ่อนข้าวปะลุง ไปทางหน้าก็สิเป็นเนาะเข้าเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็น้องตาลเนาะปะลุง
เอ๊ะ คือเย็นๆเนี่ย
เฮ็ดมันนี่ค่ายเนาะปะเตี้ย
เออคันขึ้นแบบนี้ก็ไข่อยู่ได้ แดดละใจละขา
ตอนนั้นได้แต่งเช้า
ทางนั้นก็เริ่มลงแล้วเด้อทาง
บ่ได้คุ้มไผได้บ่คุ้มไผนะ เขาเมื่อยจำเขาเมื่อย แดดแห้งแล้วนี่
เกี่ยวอันยังนอนนี่เนาะ
จัก
เกี่ยวเอาต่อเฟือง พี่น้องท้าแม่นั่นก็แก้มบุ้มมาเกี่ยวอันยังนอนนี่เนาะ
เบาหวดบอดพี่น้องเอ้ย เบาแห้ง แต่ว่ามันบ่ไปบ่มาอย่างนั้นนี่ มันบ่เกี่ยวกับแม่เห็นห่วง
ปล่อยงัวกินที่ได้ แดดเดียวก็เอาขึ้นได้นะ
โอ้ยเจ้าขึ้นมาแรงเลยล่ะ
เขาเมียบอกพี่ทำแบบว่าเลย บอกไปเห็นเขาดิ
ฮะ
บอกไปเห็นเขาเลย
เห็นมาอยู่มาเช้า
มาในใจ
มาเราก็กลับเมื่อ
เอา สายเสือมันรำคาญใจแห้ง
แม่ลูกสามก็เฮาไปบอกเลยพี่น้อง แต่เพิ่นยังบ่ได้มา ร้อยเกี่ยวแล้วบ่ถูกใจแข่งสิมาเนาะ
บ่มากก็บ่ให้เขาเท่านั้นแล้ว
แม่น
เพราะคันเพิ่นมายังว่าสิให้เขา
ตอนดำก็ดำบ่หลายเด้ดำหน้าให้เดียวกันนะเฮาก็จ้าง
ขีดอาทิตย์
เนาะ แล้วปลูกเลย
ถามบอก เกี่ยวยากเนี่ย ของกัน
ต้องเกี่ยวเขาปะลุง
ทำมันบด
ทาง พุ่นก็กำลังเริ่มลงปะลุง โอ้
แล้วมาถ่ายเอาทางนี้เอามาละ
เกี่ยวเขานาปรังปะลุง
โหลดห้องคือตีนมันลื่นใช่เนาะ วางมาเนี่ยขนาดว่าเขาทางลาดเลยรถมึงแล้วหรอกกูรถทำเอามาขี่ไป ตอนขี่มาเนี่ย ขนาดว่าเขาทางลาดมากับนางแก้มบุ๋ม เกือบส้นต้นไม้ เกือบส้นต้นไม้ได้เกือบยังไงหนึ่ง แต่มันเสียแป๊บเลยเนาะ
ตีมันแข็ง มื้ออื่นจ้างอยู่บ่ ไปคิดว่าจ้างอยู่ จ้างมันก็บ่แล้วแล้ว แน่นี่ ที่แม่สิต้มไก่ให้บ่จ้ะ บ่แล้วดีนะเขาบ่จ้าง เอาแต่มื้อนี้ก็ได้หา นี่ถ่ายนี่ก็ไม่แห้งนะ
กำลังพากันเกี่ยวปะลุง
อันนี้ใหญ่กว่าหมู่บ่
<coughs> ตอนนี้ก็ แดดมาแล้วปะลุง แดดมาแรง ตอนนี้กำลังแดดมาแรงเนาะปะลุง เศร้าห่มเลยแดดมาต่อ น้องกิกิไปตากล้องเด้อปะลุง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พากันเกี่ยวข้าว นั่นคือผ่อนเขาปะลุง พูนผ่อนเขา แดดกะแห้งแห้งปะลุงเอ้ย มื้อนี้เนี่ยแดดแห้งแถมกะบ่มีลมพร้อม มื้อนี้นะปะลุง
นี่รถเข้ามาซีกัน
แก้มบุ๋ม
จะตายอีกเลย
ไปกินน้ำก่อน
เปิดท่านกับท่านบ่ท่านกับแม่นตาย แบบนี้เลย โอ้
ให้กินบ่น้ำแม่
มากินได้ลูก โอ้ยเมื่อยเด้
แม่ เดี๋ยวมา สังเกตหนา เดี๋ยวปะลุง โอ้ย ผู้นอนในป่าหญ้าเลย
สบายดีแล้วพี่น้อง สิตายแล้วตอนนี้
เมื่อยแฮง
เมื่อยแห้ง โอ้หมอตึกแม่นเล่าสนะ
บ่ไหวพี่น้องเอ้ยโพดโพดแดด
คันหัว
หน้าแม่น้องแก้มบุ๋มปันนั่นดากลิงเลยพี่น้อง <laughs> แดดอะเลียรอป้าเหือย่อยเหือยัง
ตากลิงกับบ่ปาน เหือกะหูขาตาพี่น้องเอ้ย
โพดโพอะไร
มันแดดแห้ง
แดดกระเดียกกระดอพี่น้องแดดบ่มีลมมีลมเลย ป่าไม้สงัดพี่น้อง เงียบอิ่มซิ
สงัดติ่งเลยน่ะ
มเดี๋ยวลม น้อยหนึ่งก็บ่มา
จะแล้วอยู่บ่หายมัน
ผาเฮาเฮงขึ้นซ้ำซีน้านะ กันแดดก็เอาบ่อยู่จ้าพี่น้อง
มาเผาคนกับหมายย้อน มาอยู่ห่มนะบุ
แม่นจนว่าบางนาวแตกแบบมันหอนเกิน หอนจนสั่นทด เกี่ยวเพิ่นเกี่ยวก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
ได้กับปบขาวหวานแล้ว ไปพม่าแล้วค่ะ
เขาหวานเกี่ยวบ่ไปบ่มาเลย
ทางนั้นเขาดำ
แก้มบุ๋มกิกกี้ก็ลงเกี่ยวบัด ก็บาทเดียวเด้อลอยเด้อ ก็บาทเดียวจะก็ลายเถื่อมันสิเอามือ
ต้องจำน้อย
ป้าเพิ่นก็จนนั่งจงพ่อง
ปากก็หนังหนาคาอยู่เลย เหนื่อยแห้ง
แดดเรียรอ ทางนั้นกับพี่น้อง เขาเจ้าก็พักผ่อนแล้วก็ลงมาต่อ ผู้เจ้าหน้าบริคุ้มแล้วแต่ พอตัวเองแดดกันยังสิตายคือกัน
ลมมาเลยลมมาเลย
ลมแห้งๆเลย
โอ้ยหากาศลมวอยๆมาหน่อยหนึ่ง
พวกนายกิน
นะเพิ่นเกี่ยวมือเช้านี่ได้สำนีแล้วพี่น้อง
เกี่ยวจำได้ไปที่สูงเลย
หายบักใหญ่เติบเนาะหายนาเนาะ หาก็ได้ใกล้ครึ่งหน่อยหนึ่งคันว่าขอนก็ยังบ่ขอนดอก หาก็ใกล้ครึ่งพี่น้องเอ้ย กายครึ่งหายมาแล้วพี่น้อง เพื่อค่ำสิบ่แล้วบ่นี่ เจ้าหน้าเขาเจ้าแล้วทางนั้นเขาเจ้าก็จอดมาทางนี้
ได้ มีห้าคำเลย
อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี ขอบคุณหลายๆที่ค่ะว่าเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจเด้อขอบคุณหลายๆสบายดีพี่น้อง
ติดตามแม่ซ่องแม่น้องแกบุ๋มเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
เมื่อยแห้งนั่งก่อน
<laughs>
ลูกกับสามีแพนด้า
แก้ม
<laughs> สามีแพนด้า
มาใกล้ๆเด้อ
ป้า เสือพอได้มาปกหัวนะปกเอาแต่หัวหนามันบ่เอา
ว้าเธอ ปกเอาแต่หัวหน้าบ่เอาป้าเท่าร้านแม่ใหญ่จื้น แม่ใหญ่จื้นเห็นได้เนาะสภาพของลูกเพิ่น
มาแห้งพี่น้องเอ้ยพูด นางก็เกี่ยวเบิ้ลมือได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เช่าได้ผู้ใหญ่ลงก็ลงน้ำ
เกี่ยวเบิดมือนางน่ะก็ได้แม่น แต่ผู้น้อยผู้ยังเกี่ยวบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเป็นน้องกิกิเกี่ยวเป็นแล้วน้องกิกินี่ ผ่านโอเคบ๊ายบาย
สบายดีป่าลุง
อืม
ไป ได้ละสิบหนึ่งมือ